สวัสดีครับ ผมนายคำรณใจกาด กำนันตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน
บ้านสวนหลวงหมู่ที่สาม ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรตามการจัดเก็บข้อมูลสปทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำเกษตรกรรม ทำสวนลำไย ปลูกหอมแดง กระเทียม และพืชผักตามฤดูกาล โดยมีนายคำลนใจกาด เป็นกำนันตำบลทาขุมเงิน และเป็นผู้นำของหมู่บ้านทาสวนหลวงจากการที่เป็นกำนันของตำบลทาขุมเงิน ทำให้ต้องปฏิบัติหน้าที่มากมายหลายประการ เช่น กิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทตำบลเข้มแข็ง กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมหมู่บ้านยั่งยืน เป็นต้น จากสภาพของถนนสายหลักของหมู่บ้าน มีลักษณะเป็นชุมชน มีการสร้างบ้านเรือนติดถนนสายหลักทำให้พื้นที่ในการดำเนินโครงการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีค่อนข้างจำกัด จึงเป็นสาเหตุของความล่าช้าในการดำเนินโครงการ ทางทีมตำบลทาขุมเงินได้มีการประชุมเพื่อกำหนดจุดในการดำเนินการตามโครงการ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามมติที่ประชุมได้มีการนำข้อราชการเรื่องการน้อมนำตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการขยายผลการปลูกผักสวนครัวจากครัวเรือนละ สิบ ชนิด เพิ่มเป็นครัวเรือนละ สามสิบ ชนิด โดยเริ่มจากผู้นำทำก่อน และได้กำหนดบริเวณถนนสายสะพานบ้านสวนหลวง ถึงเส้นเชื่อมบ้านทาศพเมย ในการดำเนินกิจกรรม ซึ่งเป็นถนนผ่านทุ่งนา และสวนของชาวบ้าน สามารถทำการปลูกไม้ผล และสร้างความร่มรื่นให้แก่ผู้คนที่สัญจรไปมา และสามารถสร้างเป็นคลังอาหารของชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยนายคำรณใจกาด กำนันตำบลทาขุมเงิน ได้นำทีมดำเนินกิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตามการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาของตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลทาขุมเงิน โดยปลูกไม้ผล เช่น ต้นขนุน ต้นมะขาม และต้นมะขามป้อม เป็นต้น ตลอดเส้นทางของบ้านสวนหลวง เพื่อเป็นการสร้างคลังอาหารของชุมชน และสร้างความร่มรื่นให้แก่ชุมชน โดยนายคำลนใจกาด กำนันตำบลทาขุมเงินหวังว่า โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชนของบ้านสวนหลวง และเป็นแบบอย่างให้ทุกหมู่บ้านในตำบลทาขุมเงิน นำไปเป็นแบบอย่างต่อไป